โรคอ้วนเป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศต่างๆ อย่างมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลมาจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ เช่น รับประทานอาหารที่มีไขมันหรือน้ำตาลมากเกินไป รวมถึงการไม่สนใจที่จะออกกำลังกาย สำหรับในประเทศไทยก็มีปัญหาโรคอ้วนของประชาชนเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ผู้หญิงที่เป็นโรคอ้วนมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจวายหรือโรคเบาหวานถึง 8 เท่า ในขณะที่ผู้ชายที่เป็นโรคอ้วนมีความเสี่ยงเพียง 5 เท่า ผลกระทบจากโรคอ้วน ผลกระทบจากโรคอ้วนจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับช่วงอายุ เช่น ถ้าวัยรุ่นเป็นโรคอ้วน จะมีผลกระทบทางด้านจิตใจ มีภาวะซึมเศร้า ส่วนผู้ใหญ่ที่เป็นโรคอ้วน จะเริ่มมีโรคแทรกซ้อนทางร่างกาย ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 ความดันโลหิตสูง ภาวะอ้วน น้ำหนักมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับความดันโลหิต ผู้ที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น จะมีระดับความดันโลหิตสูงขึ้น และในขณะเดียวกัน การลดน้ำหนักลง มักพบว่าความดันโลหิตจะลดลงด้วย ข้อ 2 โรคเบาหวาน ภาวะของโรคสืบเนื่องมาจากน้ำตาลในกระแสเลือดมีปริมาณสูงขึ้น ในขณะที่เนื้อเยื่อของร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลนั้นไปใช้เป็นพลังงาน หรือนำไปใช้ได้ไม่เต็มที่ ทำให้น้ำตาลซึ่งร่างกายดูดซึมมาจากทางเดินอาหาร มีปริมาณมากในกระแสเลือด และจะล้นออกมากับปัสสาวะ ทำให้ปัสสาวะหวาน โรคเบาหวานที่สำคัญมี 2 ชนิด ชนิดแรกคือเบาหวานชนิดที่ต้องพึ่งอินซูลิน ส่วนชนิดที่ 2 คือเบาหวานชนิดที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลิน เบาหวานชนิดที่ 2 นี้พบมากกว่าชนิดแรก คือประมาณร้อยละ 90-95 ของผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมด ส่วนใหญ่พบในวัยผู้ใหญ่ และมักจะเกิดกับคนอ้วน แนวโน้มที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่พบ คือการตรวจพบผู้ป่วยโรคเบาหวานในคนอายุน้อยลง และมีแนวโน้มพบเบาหวานชนิดที่ 2 มากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ จากการศึกษาเบาหวานในผู้ป่วยอายุ 12-40 ปี พบว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการเกิดโรคเบาหวาน คือความอ้วน สิ่งสำคัญที่ทำให้ความอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานนั้น สาเหตุหนึ่งก็เนื่องมาจากสังคมสมัยใหม่ ที่ทำให้มนุษย์มีวิถีการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนไป มีการบริโภคที่มากเกินไป และมีกิจกรรมการออกกำลังกายที่ลดลงไปมาก เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ความอ้วนจะทำให้อินซูลินที่หลั่งออกมาจากตับอ่อนออกฤทธิ์ได้ไม่ดี ที่เรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักที่มากเกินไป ก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นถึง 3 เท่า น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทุกๆกิโลกรัม จะทำให้ร่างกายนำอินซูลินไปใช้งานได้ยากยิ่งขึ้น ข้อ 3 ความผิดปกติของระดับไขมันในหลอดเลือด ความผิดปกติของไขมันที่พบบ่อยในคนอ้วน คือระดับไตรกลีเซอไรด์หรือระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง แต่ระดับ HDL คอเลสเตอรอลต่ำลง นอกจากนี้พบว่าในภาวะดื้ออินซูลิน จะทำให้เอนไซม์ซึ่งย่อยสลายไขมันทำงานลดลงด้วย ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดที่สูง หรือระดับ HDL คอเลสเตอรอลที่ต่ำ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดแดงอุดตัน ข้อ 4 โรคหัวใจและหลอดเลือด ผู้ที่เป็นโรคอ้วนจะมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน ได้มากกว่าคนที่ไม่อ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประเทศอุตสาหกรรม รวมทั้งประเทศไทยด้วย เนื่องจากไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบหรืออุดตัน หัวใจทำงานเพิ่มมากขึ้น ถ้าเป็นกับเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ก็จะทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือด และหัวใจวายได้ ข้อ 5 โรคเกี่ยวกับระบบหายใจ คนอ้วนมากจะทำให้เกิดความผิดปกติในการหายใจเข้าออก และกระบังลม ผลคือเกิดภาวะขาดออกซิเจน เหนื่อยง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท่านอนหงาย จะมีอาการหายใจลำบาก บางครั้งหยุดหายใจเป็นพักๆเวลานอนหลับ มีอาการปวดศีรษะในตอนเช้า ในเวลากลางวันจะมีอาการง่วงนอน หายใจช้า ระยะต่อไปหัวใจซีกขวาจะล้มเหลว และอาจเสียชีวิตได้ ข้อ 6 โรคข้อเสื่อม คนอ้วนจะมีอาการของข้อเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อม ปวดเข่า ปวดหลัง เนื่องจากข้อต่างๆ ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ นอกจากนี้ คนอ้วนมักจะมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงกว่าปกติ และมีโอกาสเป็นโรคเกาต์มากขึ้นด้วย ข้อ 7 โรคถุงน้ำดีและไขมันแทรกในตับ เมื่อมีไขมันมาก การทำงานของตับก็ลดลง เพราะไขมันเข้าไปแทรกอยู่ จนทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดี คนอ้วนมีโอกาสเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีสูงกว่าคนไม่อ้วน 3-4 เท่า ข้อ 8 โรคมะเร็งบางชนิด จากการศึกษาพบว่าคนที่เป็นโรคอ้วนจะเป็นมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่อ้วน เช่น มะเร็งที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน มะเร็งระบบทางเดินอาหาร มะเร็งเยื่อบุมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเต้านม มะเร็งถุงน้ำดี เป็นต้น ข้อ 9 ปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกิน เช่น โรคเชื้อราที่ผิวหนัง เส้นเลือดขอด อาการท้องผูก การคลอดบุตรมีปัญหา แผลผ่าตัดอาจจะหายช้ากว่าปกติ เป็นต้น ผลกระทบของความอ้วนส่งผลต่อสุขภาพอย่างมาก ฉะนั้นเราควรที่จะหันมาออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และกินอาหารที่มีประโยชน์ เพียงเท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคแล้วล่ะค่ะ